กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมสอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ วันนี้จะมาประกาศ บอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับผมจะมารับซื้อเหรียญแล้วนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านถ้ามีเหรียญปีพ.ศ.นี้อยู่ ขอให้เก็บไว้นะครับท่านอนาคตนี้ รับรองว่ารวยเละแน่นอนถ้าท่านมีเยอะนะครับท่านสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับท่านราคาเท่าไหร่นั้นผมจะบอกอีกทีในวันรับซื้อนะครับท่านสำหรับวันนี้ผมมาบอกข่าวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านเก็บไว้ก่อนนะครับท่าน เรามาดูครับว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่านเพราะ นี่ครับพลิกมาด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนี่ครับ นี่ยังไม่ทำการล้างนะครับท่านมันออกลักษณะแบบแปลกๆหน่อยนะครับท่าน นี่ครับ ปีพ.ศ. 2550ครับท่านปี2550นะครับท่านสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับท่านโอ้โหครับ เรามาดูครับว่าสำหรับปีพ.ศ. 2550 นี้จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับจะเยอะไหม ขนาดไหนครับโอ้โหเยอะครับ130,202,000เหรียญนะครับท่าน130,202,000เหรียญนะครับท่านในระดับ UC นะครับอยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน3เฉยเลย60 บาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ15 บาทถึง25 บาทเท่านั้นเองนะครับ